วันนี้เรามาอยู่กับช่องรัสเซีย วันนี้เราจะมาทำหมัดเส้นกันนะ หมัดเส้นกันผมเห็นเขาทำ เอ้ย ไม่ใช่ ผมเห็นคนฝรั่งเขาทำก็เลยจะมาทำตาม นั่นแหละ เขาเรียกว่าคนขี้ก๊อป คอยืด คอเอียง เอาแขนออกมา แป๊บ เริ่มจะกลายเป็นอะไรไม่รู้แล้วเนี่ย โอเค ประมาณนี้ นี่คือหมัดเส้นกันนะ แป๊บนึง หมัดเส้นกันระยะประชิด <coughs> โอเค ใช้ได้ สบายดี ไม่มีปัญหา โอเค มันอาจจะใช้เวลานาน แต่ก็ไม่นานหรอก โอเค น่าจะเสร็จแล้วนะ มาเสร็จกัน พอแล้ว มาเสร็จกันพอแล้ว คน อันนี้ไม่เกี่ยวนี่ เป็นยังไง คนขาดครึ่งเลยดิ เอาไปใช้ดู